ข้อ 9 นะ ข้อ 9 เป็นเรื่องการประเมินสมรรถนะ 9.1 บอกการเฝ้าระวังติดตามการวัดการวิเคราะห์และการประเมินนะในนี้เขาบอกว่าไงเขาบอกว่าองค์กรต้องพิจารณาถึงสิ่งที่ต้องวัดและเฝ้าระวัง วิธีสำหรับการเฝ้าระวังการวัดการวิเคราะห์และการประเมินเพื่อให้มั่นใจถึงความถูกต้องของผลลัพธ์ความเหมาะสม เวลาที่ต้องดำเนินการวัดและเฝ้าระวังเวลาที่ต้องดำเนินการวิเคราะห์และประเมินผลลัพธ์ที่ได้จากการวัดและเฝ้าระวังข้อนี้พูดถึงอะไรอ่ะ พูดถึง KPI ไหม ตัวชี้วัดไหม ตั้งแล้วอ่ะ มีเฝ้าระวังคือคำเฝ้าระวังคำนี้ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า monitoring monitoring นะภาษาไทยเราเรียกว่าเฝ้าระวังการเฝ้าระวังหมายว่าดูเป็นระยะระยะ บางธุรกิจบางโรงงานบางสถานที่บางองค์กรเขาไม่ได้ดูทุกเดือนก็อาจจะดูทุกไตรมาส ขึ้นอยู่กับสภาพกระบวนการเขานะกระบวนการชิ้นงานใหญ่ๆงานมันไม่ได้ไหลเยอะเขาอาจจะดูทุกๆอะไรทุกๆไตรมาสนะแต่ที่นิยมก็คือดูกันทุกๆอะไรทุกเดือนเอาข้อมูลมาดู KPI เท่านี้ตั้งไว้นี้ บางเรื่อง6เดือนดูบางเรื่องอย่างสำรวจความพึงพอใจจะมาดูทุกเดือนก็คงไม่ใช่ อย่างของเรากรณีเราก็อาจจะต้องมีการอะไรรวบรวม
เฉลี่ยปีละครั้ง
แล้วก็อาจจะ3เดือนคือ6 เดือน
6 เดือน
ปีละครั้งนานไป
6 เดือนครับ
ตกลงจะทำไหมเนี่ย
ทำ
เล่นปีหนึ่งเลยโอ้โหข้อมูลคุณละคิดปีหนึ่งลูกค้าคุณกี่คนนะครับ คุณว่าเดือนหนึ่งกี่คนลูกค้าคุณ
ไม่เราก็สำรวจทุกเดือนไม่เหรอแต่ถ้าเราจะประเมินทีนึง
ไม่ใช่ ว่า สมมติวันหนึ่งคุณไปลูกค้า5รายสมมุตินะ
ครับ
มีทั้ง5รายไหม เขาต้องตอบเราทั้ง5รายไหม
ไม่มี
เอ้า
วันนี้เรายังไม่อาจจะไม่ทำ
แล้วคุณไม่ได้ถามทุกรายเหรอครับฝ่ายขาย
ถ้าเราจะไปทำ เพราะเราเข้าลูกค้าทุกเดือน
เอาไปถึงเดี๋ยวก่อนลูกค้าคุณน่ะ แต่ละวันแต่ละรายเนี่ยมีการเข้าหลายครั้งต่อเดือนเหรอ
อย่างน้อยเดือนละครั้ง
อ๋อหมายถึงเข้าไป service ใช่ไหม
ครับ
อ๋ออาจจะ ไม่ใช่ว่าทุกเดือนจะต้องสำรวจอาจจะสำรวจเดือนนี้แล้วอีกทีก็ไปสำรวจอีก3เดือนข้างหน้าหรือปีหนึ่งก็แล้วแต่นะแล้วทั้งปีเนี่ยจำนวนรายมันถึง100ไหม
ประเมิน อ่าครับ น่าจะเกินครับ
เกินใช่ไหม6 เดือนเถอะ นานไปปีหนึ่งนานไปนะ พวกนี้เป็นต้น KPI ผลสำรวจความพึงพอใจก็ต้องมีการเฝ้าระวังมีการดูตัวเลขเป็นระยะระยะตามความเหมาะสมตามสถานการณ์นั้นๆนะครับอันนี้ต้องดูได้ไหม 99% ดูกี่นานครับของคุณน่ะสต็อกอ่ะ บ่อยแค่ไหน
ก็นับทุกเดือน
คุณดูอะไรดูสต็อกดูจากอะไรอะครับ ดู 99% ที่ได้หรือยังไงที่เขาตั้งเป้าให้คุณได้คุณนับตอนไหนครับทุกสิ้นเดือนหรอ
ก็คือ อันนี้เรานับเป็นแบบไม่ได้หมายถึงว่า100%ทุก product อะค่ะหมายถึงว่าแล้วแต่บัญชีจะสุ่มนับอะค่ะ
อ๋ออยู่ที่บัญชีแล้วบัญชีมานับเรากี่นานนะครับ
ก็แล้วแต่เขาจะเลือกมาค่ะว่าจะนับกลุ่มไหนกลุ่มไหน
โอ้ โอ
แต่ภายในครึ่งปีจะต้องร้อยเปอร์เซ็นต์
เค สมมุติว่ารอบนี้เขานับกลุ่มที่เป็นสินค้าสำเร็จรูปที่จะส่งขายนะสมมุติเป็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เป็นไฟฟ้ากลุ่มเครื่องอิเล็กทรอนิกส์อย่างเงี้ยนะเครื่องจักรที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์มีทั้งหมด20รายการสมมุตินะแต่ละรายการก็มี10บ้าง20บ้างแล้ว 99% คุณยังไงครับเอาจำนวนทั้งหมดมารวมกันแล้วก็ ผิดถูกไม่เกินไม่ต้องได้ถูกต้องต้องได้99หรือเอาจำนวน item มานับ
เราเอาจำนวน item ค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมัน25 item ก็แสดงว่ามันก็ต้องได้24อะไรก็ว่าไปโอ้แล้วมันจะได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
99% หรอ หรือเอาทั้งปีมารวมกันอีกทีนึง
ไม่ไม่ค่ะครั้งต่อครั้งเลย
เหรอเอาว่ามันจะได้ 99% item มันเยอะเหรอครับตั้งครั้งต่อครั้งนะ
ก็ เยอะค่ะ บางกลุ่มก็50 item
เอาเหรอ อาทิเช่น เยอะสุดกี่ item
เป็นร้อย
เอาน้อยสุดกี่ item
น้อยสุดก็น่าจะ20 up ขึ้น ส่วนใหญ่ก็ 50
20 up ไม่ใช่20 up คุณจะเจอ 99% ได้ยังไงวะ ผมงงเนี่ยคุณเข้าใจคำว่า 99% ไหม ถ้า20เนี่ยคุณผิดไปแค่รายการเดียว
เดี๋ยวก็ตกเลย
ตกเลยนะ
ใช่ค่ะ
นั่นแปลว่าคุณต้อง100เท่านั้นนะครับ แล้วมันไม่ตั้ง100ไปเลย
ปีนี้เพิ่งเริ่ม99ก็ยังกลัวอยู่ค่ะ
เออเหรอโอเคโอเค